ไทยร่วมใจแจ้งคิวฉีดแอสตร้าเซเนการอบใหม่สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี โครงการไทยร่วมใจแจ้งผ่านเพจไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย Safe Bangkok ให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีที่จองคิวฉีดวัคซีนทางโทรศัพท์ เข้ารับการฉีดวัคซีนตามที่ได้นัดหมาย พร้อมแจ้งคิวฉีดใหม่สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ที่ถูกเลื่อนตั้งแต่ เจ็ดถึงยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ ให้มาฉีดวัคซีนในวันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคม หกสี่ รับฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเข็มที่หนึ่ง โดยมีรายละเอียดดังนี้ คิวฉีดเดิม เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคม หกสี่ เปลี่ยนเป็นคิวฉีดใหม่ในวันอังคารที่ สิบ สิงหาคม หกสี่ คิวฉีดเดิม สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กรกฎาคม หกสี่ เปลี่ยนเป็นคิวฉีดใหม่ในวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ คิวฉีดเดิม สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม หกสี่ เปลี่ยนเป็นคิวฉีดใหม่ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง สิงหาคม หกสี่ คิวฉีดเดิม สิบเก้าถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ เปลี่ยนเป็นคิวฉีดใหม่วันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม หกสี่ คิวฉีดเดิม ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ เปลี่ยนเป็นคิวฉีดใหม่ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ สามารถเข้าไปรับบริการฉีดวัคซีนได้ที่ ยี่สิบห้า จุดตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ในเวลาเดิม ส่วนผู้ที่มีคิวนัดหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสี่ เป็นต้นไป ระบบจะแจ้งคิวฉีดวัคซีนใหม่ให้ทราบทันทีเมื่อได้รับการจัดสรรวัคซีน